ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดินไปตำแหน่งไหนไปช่องไหนนะครับ ก็ให้คุณนะให้คุณดีในเรือนชะตาอยู่เสมอๆครั้งนี้เนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสจะย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนะมาช่วยในเรื่องของ เงินเงินทองทองนะความสุขใจให้กับหลายๆคนหลายๆด้านนะครับ ที่ตำแหน่งของเขาล่ะนะครับในแต่ละครั้งในพระฤหัสก็จะเดินมาให้อารมณ์ไม่เหมือนกันนะในปี 2567 นี้นะครับพระพฤหัสจะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็จะตรงข้ามกับทางด้านของมหาจักรนะมหาจักรก็แปลว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันต่อสู้นะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตัวจุลจักรเนี่ยนะครับถ้าจะแปลในแง่คิดดีหน่อยนะเขาเรียกว่าสบายขึ้นนะเบาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีนะให้กับทุกๆในหลายๆลัคนาราศีด้วยนะจะเป็นดีจะเป็นร้ายอย่างไรนะครับให้กับแต่ละลัคนาราศีนั้นนะลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปได้เลยครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยนะเป็นดาวที่ดีนะครับของเรือนชะตาไม่ว่าจะตกตำแหน่งใดแห่งหนใดนะครับของเรือนชะตาก็มักจะให้คุณดีนะให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งสิ้นนะที่ผ่านมาเนี่ยครับก็คือก่อนวันที่30เมษายนนะดาวพระพฤหัสไปตกในเรือนของภพมรณะนะครับของเรือนชะตานะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของว่าย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่ที่ไกลแดนไกลเสียที่เสียทางเสียญาติผู้ใหญ่นะมีเรื่องใหญ่ๆนะที่ต้องการสูญเสียเนี่ยนะครับญาติผู้ใหญ่นี่ก็นะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทั้งเจ็บป่วยด้วยนะครับ จากไปห่างไกลเนี่ยนะห่างไกลครอบครัวเนี่ยนะ พอช่วงปี 2567 ถึง 2568 นะครับตั้งแต่หลังวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 นี้ไปนะครับ ดาวพระพฤหัสก็จะโคจรกลับมาให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งนะพระหัสมาในครั้งนี้เนี่ยนะได้เรียกได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็แปลว่าเล็กน้อยนะแต่ถามว่า มันจะเล็กน้อยตามนั้นไหมล่ะนะมันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะช่วงบุญกุศลของแต่ละบุคคลด้วยนะเพราะจุลจักรเนี่ยก็ยังหมายถึงว่าให้กำลังดีนะเป็นใหญ่ๆได้นะแต่ก็ต้องดูที่ช่วงจังหวะไปนะครับนั่นก็คืออยู่ในครบรอบ365วันที่ท่านจะมายืนให้คุณในดวงชะตานั่นแหละนะครับก็จะมีสักช่วงจังหวะหนึ่งนะที่จะให้คุณใหญ่นะในดวงชะตาเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในคลิปรายเดือนนะครับ นี้ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับพอโคจรเข้ามานะแบ่งออกเป็น2เรื่องนะพันธุนะครับพันธุก็แปลว่าอะไรล่ะสิ่งใดที่ชาวลัคนาราศีกันย์ขวนขวายที่จะเกิดที่จะให้เป็นนะครับมันก็จะเริ่มนะก่อร่างสร้างตัวเริ่มสำเร็จกลับเข้ามาในเรือนชะตาแล้วนะตั้งแต่ดาวพฤหัสโคจรมาในครั้งนี้นะครับเช่นว่า พันธุกดุมภะนะชาวลัคนาราศีกันย์อยากจะเดินทางนะไปทำงานหาเงินนะครับอย่างต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับก็เริ่มมีเข้ามาในหัวไง เริ่มว่าไปทำงานที่นั่นที่นี่ได้เงินได้ทองดีนะสามารถประกอบธุรกิจที่ไกลๆเนี่ยนะจากเคยนะหาธุรกิจทำธุรกิจอยู่แล้วก็ขยายวงกว้างๆแคบๆนะรอบๆตัว มันก็จะเริ่มแบบ ขยายกว้างขึ้นนะไกลขึ้นนะไกลไปต่างถิ่นต่างแดนนะได้เลยนะ บางทีทำธุรกิจอยู่นะครับอยากจะมีหุ้นส่วนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนต่างชาติต่างประเทศเข้ามาก็ทำได้นะมีทำงานบริษัทอยู่นะอยากจะย้ายไปอยู่บริษัทต่างประเทศก็ทำได้เนี่ยนะครับจะทำนำเข้าจะทำส่งออกนะหาเงินเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ทำได้นะจะหาลูกค้าจะพบลูกค้าลูกค้าอยู่ไกลหน่อยนะอยู่ใกล้ๆเราเก็บหมดแล้วไง ทีนี้เหลือแต่แดนไกลแล้วที่ไกลๆแล้วตามเก็บเลยนะปีนี้นะก็จะได้ลูกค้าใหม่ๆนะครับ ที่อยู่ไกลตัวที่อยู่ไกลบริษัทเดิมนะครับกลับเข้ามานะมาสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้นะครับให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะครับเรียกได้ว่าเป็นปีที่โดดเด่นนะในเรื่องของการหาเงินที่ไกลนะครับแต่ต้องจบเร็วนะไปเร็วจบเร็วอย่างเงี้ยนะครับก็มักจะมีเรื่องดีเข้ามาด้วยนะฮะจะเล่นหุ้นเล่นอะไรนะ ถ้าเล่นหุ้นแล้วหวังมันจะขึ้นในระยะยาวเดี๋ยวติดดอยนะแต่ถ้าว่า มีหุ้นตัวไหนที่ดีเข้ามาเราจับเร็วปล่อยเร็วจับเร็วปล่อยเร็วจะก่อเกิดเป็นรายได้นะเล็กๆน้อยๆเนี่ยพอสะสมไปเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นรายได้ก้อนใหญ่กลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับตลอดทั้ง ปี 2567 ในขณะที่พระพฤหัสนั้นยืนตำแหน่งในลักษณะแบบนี้เลยนะครับคนที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะเคยสนับสนุนช่วยเหลือแล้ววันวันหนึ่งนะท่านก็ไม่ได้มาสนับสนุนช่วยเหลือนะแต่พอดาวพฤหัสโคจรมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ สามารถอาชีพได้นะที่ต้องการผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือต้องนะมีนายมาคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถือว่าได้รับอิทธิพลในแง่บวกนะจากการที่ดาวพระพฤหัสนี้โคจรกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตานะครับอย่าลืมนะครับว่าดาวพฤหัสเรือนแรกเนี่ยมาจากพันธุนะเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราจะได้มาเนี่ย พยายามนิดหนึ่งนะครับพยายามเข้าพบหาผู้หลักผู้ใหญ่พยายามไหว้พระสวดมนต์พยายามทำบุญกุศลตามหลักของศาสนาของตัวท่านเองเนี่ยนะครับก็จะได้นะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกลับเข้ามาครอบครองนะสมหวังสมใจนะครับในเรือนชะตานั่นเองนะ บางคนมีที่ทางมีที่ดินเนี่ยนะ เป็นพื้นที่ว่างเปล่า พอดาวพฤหัสโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่สถานที่ที่มันว่างเปล่าที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์นะกลับให้มันมีค่านะให้มันสามารถสร้างรายได้ก่อเกิดทรัพย์ก่อเกิดรายได้กลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาได้นะบางทีให้คนอื่นเข้ามาเช่านะปลูกบ้านสร้างบ้านนะเช่าเป็นที่ทำที่จอดรถอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถทำได้นะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำมาในปีนี้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยการย้ายเรือนของพระพฤหัสในครั้งนี้นะครับจะมากระตุ้นนะครับในช่องทางการหาเงินหาทองนะเหมือนบางลัคนาแหละแต่ของเรานะ มากระตุ้นในเรื่องการช่องทางการหาเงินหาทองนะแต่ต้องเป็นการหาเงินหาทองที่ เกิดขึ้นจากสมบัติเดิมอ่ะที่มันมีอยู่แล้วนะนับว่าดีเลยนะครับอย่างญาติญาตินะบางคนห่างไกลกันไปนานๆเราก็ห่างไกลครอบครัวห่างไกลญาติพี่น้องไปนานๆนะพอกลับมาโคจรมาเจอกันอีกครั้งอ่ะ มาคุยกันเนี่ยช่วงสงกรานต์เดือนของ การรวมตัวกันของชาวไทยถูกไหม มาเจอญาติพี่น้อง คุยกันไปคุยกันมานะอยู่ดีๆครอบครัวเรานะครับญาติพี่น้องเรามีช่องทางในการทำมาหากินมีช่องทางในการประกอบธุรกิจมีช่องทางในการหาเงินหารายได้อย่างนี้นะครับมาเป็นตัวเสริมนะและเป็นตัวเสริมและเป็นตัวหลักเลยนะให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีนะในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนนี่นะเพราะนั้นราศีกันย์นะครับสมควรพบปะมิตรสมควรพบปะญาติพี่น้องนะ จะได้มุมมองนะไอเดียในการสร้างเงินสร้างรายได้นะจนเราสามารถนะไขว่คว้านะสิ่งนั้นหรือช่องทางเหล่านั้นนะครับกลับมาเป็นช่องทางรายได้หลักนะให้กับเรือนชะตาในปี 2567 นี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะลัคนาราศีกันย์ได้รับอิทธิพลดีแน่ๆนะครับจากดาวพระพฤหัสในครั้งนี้มฤตยูเนี่ยนะครับโคจรนะยืนสถิตอยู่ในภพสุภะนะครับของเรือนชะตาในจังหวะนี้อยู่แล้วเนี่ยนะครับพอพระฤหัสเข้ามาเนี่ยนะใครเรียกว่าใครดวงที่ไม่ค่อยดีเนี่ยนะพระฤหัสก็จะมาร่วมมือกันกับมฤตยูนะผสมผสานกันไป ซ่อมแซมซะ นะกลายเป็นดาวที่มาซ่อมแซมซึ่งกันและกัน จะเกิดเรื่องดีนะให้กับเรือนชะตามากกว่าเรื่องร้ายนะพระฤหัสมาช่วยไงนะพระฤหัสเนี่ยเหมือนดาวที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยชาวกันนะพอพระฤหัสมาช่วยนะครับหลายๆอย่างมันก็จะพลิกฟื้นนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ พระฤหัสเนี่ยนะครับนะก็มาช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับบางทีเรามีเห็นและเราต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อจะได้ใช้สมองเนี่ยนะในการหาเงินหาทองใช้ช่องทางหาเงินหาทองเพิ่มเติมนั่นเองนะครับถ้าสุขภาพของคนในครอบครัวใครที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้นะ แล้วพระฤหัสโคจรเข้ามาช่วยหลัง30เมษายนได้เนี่ยนะเท่ากับว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะก็จะเริ่มฟื้นขึ้นดีขึ้นนะผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับก็จะเจอและเจอช่องทางเจอหมอเจอแพทย์พบหมอพบแพทย์ที่ดีนะมารักษาทำให้สุขภาพร่างกายต่างๆนะครับที่เราเคยกังวลกับครอบครัวเราที่เราเคยกังวลกับผู้หลักผู้ใหญ่นะภายในบ้านเนี่ยนะครับก็จะดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับดังนั้นนี่นะเรียกได้ว่าถ้าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยนะโรคร้ายแรงอะไรต่างๆนะถ้าผ่านมาได้ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ จะ พลิกฟื้นสภาพร่างกายนะจุดๆนี้คือหลัง30เมษายนนะจะพลิกฟื้นสภาพร่างกายให้แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปใครท้อแท้หมดกำลังใจหดหู่ใจนะ รับรองได้ว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นนะกลับมายิ้มกลับมาสู้กลับมามีรอยยิ้มนะมีแรงหาเงินมีแรงทำงานนะครับได้เป็นอย่างดีหลังจากที่ดาวพระพฤหัสท่านย้ายเรือนมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับพระพฤหัสเนี่ยนะครับก็มาอีกเจ้าเรือนหนึ่งนะมาจากเจ้าเรือนของภพ ปัตตนินะครับปัตตนิเนี่ยนะครับก็มีหลายเรื่องนะทั้งคู่ครองทั้งศัตรูทั้ง หุ้นส่วนต่างๆที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไปตกในเรือนของมรณะมาไปไปนะมาเจอเราอ้าวเจอกันปุ๊บไปหายหายนะกลับมาใหม่นะในลักษณะแบบนี้นะครับพอดาวย้ายปุ๊บนะเรียกได้ว่าคนไหนนะที่มีคู่ครองที่เคยไปทำงานที่ไกลทำงานแดนไกลนะครับก็มีเกณฑ์กลับมาพบปะพบเจอนะครับเขาเรียกว่า พลังจิตเรานะส่งแฝงไว้แล้วนะส่งภาพเราเนี่ยไปให้เขาเนี่ยนะเขาก็เริ่มคิดถึง เริ่มโหยหานะเริ่มกลับอยากจะมาเริ่มต้นในเรื่องของความรักกันใหม่นี่นะครับ ใครที่มีคู่ไปห่างไกลไปบางทีไม่ได้ส่งเงินส่งทองก็เริ่มส่งเงินส่งทองกลับเข้ามาให้ไงนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยนะครับโคจรเข้าไปสถิตแล้วอะฮะอยู่ในเรื่องของความคิดเขานะทำให้เขาคิดถึงนะคิดถึงเรามากขึ้นนะครับอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยากกลับมาเริ่มสร้างเรือนหอนะอยากกลับมาเริ่มต้นในการสร้างร้านสร้างธุรกิจร่วมกันจะได้มาทำงานร่วมกันนะทำงานไปด้วยเจอคู่ไปด้วยทำงานไปด้วยมีความรักไปด้วยอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกันย์นะเพราะฉะนั้นดาวพระพฤหัสพอโคจรเข้ามานะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทั้งสิ้นนะครับคู่รักก็จะกลับมานะคนไหนที่เคยเหินห่างไปก็จะกลับมาเคยประกอบธุรกิจ มีหุ้นส่วนอยู่ดีหุ้นส่วนบอกเลิกสัญญานะบางทีส่งทุเรียนไปจีนนะอันนี้เปรียบเทียบนะดีเช้านั้นนะเขาก็ไปหาช่องทางใหม่ๆนะปีนี้เริ่มขาดแคลนแล้วเริ่มต้องกลับมามองเราแล้วนะก็กลับมาทำธุรกิจร่วมกันใหม่นะมาหาช่องทางทางการเงินใหม่ๆนี่นะครับ ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ต่างๆนะครับเท่ากับว่าลัคนาราศีกันย์จะได้รับอิทธิพลบวกๆนะครับให้กับเรือนชะตาทั้งสิ้นนะที่จะโคจรกลับเข้ามาทีนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูแล้วว่าบุญกุศลของเราดีน้อยอย่างไรนะครับมีมากมีน้อยอย่างไรนะอันนี้ก็ต้องดูในส่วนบุคคลนั่นแหละนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยไม่ต้องดูก็ได้นะเรียกได้ว่าไม่ต้องสนใจโลกเลยนะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับตามหลักของศาสนาของแต่ละบุคคลนะครับสร้างบุญสร้างกุศลในปี67นะครับจากดาวพระพฤหัสนี่นะเช่นตักบาตรทำบุญถวายยาอะไรอย่างนี้นะสร้างวิหารทานนะก็จะช่วยให้นะลัคนาราศีกันย์นะครับอยากได้บ้านจะได้บ้านสมใจนะอยากมีรถก็จะได้รถสมใจอยากไปเรียนต่อต่างประเทศก็จะสมใจสมหวังตามบุญกุศลที่เราเกื้อหนุนตามบุญกุศลที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าที่ผ่านมาตัวเองเป็นคนดีนะ ทำบุญแล้วไม่เห็นได้ผลบุญเดี๋ยวปีนี้ได้เห็นแล้วนะบุญมันก็ต้องกลับมามันก็ต้องมีช่วงจังหวะเช้าค่ำใช่ไหมเช้าก็เราก็เปรียบเทียบเป็นตัวบุญเดี๋ยวก็มันก็สว่างแล้วไงโลกสว่างเกิดขึ้นแล้วนะแต่ไอ้ตอนพระหัสไปอยู่มรณะก็รับกรรมรับบาปกันไปนะมีทุกข์กันบ้างอะไรกันบ้างตอนนี้ก็เริ่มมาเสวยบุญที่ตัวเองสร้างตัวเองก่อนนะครับ ทีนี้นะยังมีเวลาอยู่นะนี่เดือนมีนานะ เดี๋ยวก็เข้าสู่เมษาแล้วนะเพราะฉะนั้นมีเวลาลุยนะทั้งเต็มเดือนเลยนะเมษายนเนี่ยทำบุญทำกุศลเสริมดวงเสริมชะตาหนุนดวงหนุนชะตาฮะให้เรื่องร้ายกลับมาเป็นเรื่องดีให้กับชาวราศีกันย์ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขใจเข้ามาในชีวิต